เขาบรรทัด หรือเทือกเขาบรรทัด เป็นเทือกเขาหนึ่งในหลังคาภาคใต้ที่วางตัวในแนวเหนือใต้ แบ่งพื้นที่ระหว่างภาคใต้ฝั่งตะวันออก อ่าวไทย และภาคใต้ฝั่งตะวันตก อันดามัน เป็นป่าอนุรักษ์ผืนใหญ่ มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดคือ พัทลุง ตรัง สงขลา และสตูล ปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด ที่มีเนื้อที่ 791,847 ไร่ เขาบรรทัดมีสภาพป่าสองลักษณะคือป่าดิบชื้น และป่าเขาหินปูน ซึ่งนอกจากจะมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นแหล่งรวมของพืชพันธุ์และสัตว์ป่านานาชนิดแล้ว ยังเป็นป่าต้นน้ำสายสำคัญหลายสายที่ไหลลงสู่พื้นราบในสองฝั่งทะเลไม่ว่าจะเป็นคลองท่า